อ่ะโอเคนะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วรอบนี้ ขอเปลี่ยนแบบ หน้าหน้ากระดานเล่นบ้างนะ ขอวัวแล้วกัน เพราะว่า ช่วงหลังนี้รู้สึกแย่ๆเหลือเกิน โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ กลุ่มไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมบอกตลอดเลยนะ ก็พี่ๆคนไหน ที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ รอบนี้ตอนเช้านะผมเป็นคนแจ้งเอง มีวัวนะที่ที่แจ้งเข้าไปก็อยากลองจัดวัวดูลักสักครั้งหนึ่ง เผื่อมันจะมาดีบ้างเนาะก็มีค่ายหนึ่งก็คือ บี เอ็น จี ครับผม อ่ะเอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าสำหรับบัวรอบนี้ทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อจากเมื่อวานเลยนะเพื่อน ก็ไม่รู้ว่าน้องจะมาหรือเปล่า ขอเบ็ด เบ็ดสิบแล้วกันเนาะ ทุนก็ตั้งห้าพันห้า จะโดดหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า ขอเทอร์โบแล้วกัน ส่วนมากจะจะกดแบบเทอร์โบนะ โดดสักครั้งหนึ่งก็คือแบบ อู้ ก้อนโตว่ะ สองร้อยโอเคได้อยู่ ไปเรื่อยๆแล้วกัน เวลาว่างเยอะ โดดคือโดดไม่โดดก็ตาย <laughs> อู้ก้อนทองมาเลย เอาสิ ก้อนทองมาอีกแล้ว มา ขึ้นเบ็ดเลยแล้วกัน เบ็ดยี่สิบ ไปครับ ออโต้ สามสิบที ดูซิว่าจะโดดหรือเปล่า ขอ ขอ ขอให้โดดสักครั้งหนึ่งอะ มาครับ มัน มัน มันโดดยากนะ เท่าที่ผมเคยเล่นนะ มันจะโดดแบบไม่สุดอะ เอ้ย แต่ก้อนทองมาว่ะ ก้อนทองมาบ่อยมาก โอ้โห สามสิบที ไปเรื่อยๆก่อน เออ อ๋อ ยากมาก คือมันไม่มีลุ้นเลยนะ ลงก็ลง ไม่ลงก็ไม่โดดก็ไม่โดด นี่แหละ ผมถึงไม่ค่อยอยากมาเล่นหน้ากระดานแบบสามแถวนะ แต่ก็ อ่ะ ลอง ลองเปลี่ยนดู เฮ้ย เงียบสนิทอะเอาจริงๆไม่มีวี่แววเลย เอาวะ มาหรือเปล่า คิดว่า อือหือ ไม่มีขยึกขยือให้กูเลย อ่ะสองแดงครับมาดิก้อนทอง สามก้อนสามร้อย มาครับสองแดงร้อยยี่สิบ ยังไงต่อ โอเคประทัดมา มาไหมเอ้ยโอเค ไม่เอาส้มได้ไหม ขอผ่านขอแบบก้อนทอง กล่องเงินอะไรเงี้ยโอ้ยส้มอีกละ ว่านะโอ้โห สิบห้าบาท กูกดหมดไปตั้งเยอะ มาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ขยิกขยือ อ่ะสามสิบทีเหมือนเดิม เอา อุ้ย อะไรวะเนี่ย หกร้อย ไป เรื่อยๆ สลับกันหมุนดู เผื่อจะแบบ มากับเขาบ้างกับเกมนี้ อื้อหือ โอ้โห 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 แบบว่า อะแดปแป๊บเดียว เงียบครับ เกินไป ก็ยังมีเวลาอยู่นะ ไปเรื่อยๆแล้วกันยังไม่หมดครับ ยังใจสู้ แต่โดดมาเมื่อกี้นี่เบ็ดสามสิบนี่ได้สิบห้าบาทนี่เจ็บใจขนาด มันมันได้น้อยอ่ะเพื่อน มีอู้ bet ห้าสิบนะเพื่อน เฮ้ย มันก็น่ากลัวอยู่นะ มันก็ไม่ใช่ว่า อู้ โอ้โห อีกอันนึงอ่ะ มันน่าจะมาแหละ ผมว่า อื้อหือ ลุ้นแทบตาย ปัด โอ้โห เดี๋ยวค่อยลด bet ละกัน นะ ขอ bet ห้าสิบก่อน เออ อู้ อยากรู้ว่ามันจะ จะโดดไหม bet ห้าสิบ หมาครับสามก้อน โหห้าร้อย เมื่อกี้เจอกี่ก้อนวะสี่ร้อยห้าเอ้ยพันหนึ่ง โอ้โห ส้มมาเยอะมาก โอ้ เราไปช้าๆนะ ไปช้าๆครับผม ไปช้าๆ ใจเย็นๆ เราเล่นเบ็ดสูง <laughs> กลัวเหมือนกันนะ โอ้อีกสองทีอะ กลับไปเบ็ดต่ำๆละ โอ้ยเหี้ย โอ้โห อืม ทรงอย่างแบด แซดอย่างบอย มีอีกเกมนะที่อยากเล่นหน้ากระดานแบบนี้ก็คือกระต่าย แต่ช่วงนี้ไม่เห็นใครเล่นเลยในกลุ่ม เออ ตอนใหม่ๆนี้โคตรปังเลยไอ้กระต่ายนะ เดี๋ยวนี้ มาจองจะเป็นส่วนมาก โอ้ อืม โดดมาทีนึง โอ้โหก้อนทอง เมื่อกี้ทำไมไม่เจอ หนึ่งห้าสิบเมื่อกี้ อ้าย เกิน เกินไปครับ มาไหม โดดยากมาก ความอดทนสูงอยู่ ยังมีแบบ ยังมีแบบพอ พออดทนได้ นะ ไปครับ อ่ะ เบ็ดยี่สิบ ห้าสิบไม้ไปเลย จัด เข้าหรือเข้า ไม่เข้าก็หมด คือ โอ้โห อีห่าเฮ้ย อีห่ามึง โดนไหม โอ้โห โดดยากมาก พาด มาน้อยแต่มานะ แต่ว่า กลัวว่ะ เกิน เกินจริงๆ แปดร้อยครับ ไป <coughs> โอ้โห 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 คูณสิบไปดิ มาอย่างนี้ ดีสวย สองพันครับ อือ โดดก็ว่ายากแล้ว อ่ะ ขอเล่นปลายนะ กำไรพันห้าพอ จบ เผื่อจะมา เออ ไม่เข้าก็ไม่เป็นไร โดดอย่างนี้ก็ได้ เออ แตกนอกก็ยังดีวะ โอเค คิดว่าจะมีโอกาสมาอีกปะ ออโต้เหมือนกัน ไปครับ สามสิบ ขอ ขอแบบโอกาสโดดอีกสักทีนึงนะ ขอละ กูขอละ อือหือ อ่ะ สามพัน อีกสองทีอ่ะ ไปละ โอเค สามพัน เลขกลมๆ โดดยากมาก พอ พอเอาแบบแค่พอได้ ถ้าไม่ได้ไอช็อตเมื่อกี้ก็คงจะไม่ได้อะไรเลย จริงๆนะ เข้าฟรียากมาก เข้าแบบโดดยากมากสำหรับวัว ก็พอแล้ว ทุนมาหลักพันนะผม หนึ่งพันห้าร้อยบาท ได้มา หนึ่งพันห้าร้อยบาทก็ ก็ไม่เลวนะ พูดถึงภาพโดยรวมนะ ถ้าไม่ได้ช็อตที่เอ่อ ซองแดงคูณสิบเมื่อกี้ก็น่าจะหมดไปแล้ว โอเคสำหรับรอบนี้ก็ถือว่าตามกลุ่มได้ดีนะ อาจจะไม่ได้มากเพราะว่า บางทีคนอื่นมองอาจจะว่าทุนมาเยอะได้แค่นี้นู่นนี่นั่น การหยุดเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วช่วงนี้ผม ผมไปต่อแล้วไม่ไม่ได้เลยเลยหมดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นหยุดเองดีที่สุดอย่างที่บอกไปอย่าโลภมากโลภมากลาภหายครับผม พี่ๆคนไหนนะที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ และใครยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ รอบนี้กราบสวัสดีครับ